เอ้า เว้าติล่ะ
อะไร
เอาเว้าอยู่ เห็นยักษ์เห็นมารบ่พี่น้อง ดึกดื่นเที่ยงคืนมาได้ก็ต้องมาเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดให้ข่อยกินเด้ ข่อยกินมาแล้วนะ เฮ็ดเจ้าของกินเองนี่นะ ปวดแข้ว ก็เลยต้องตำข้าวกินเหรอ โอ้โห ท่านี้เด็ดเลยน้อง ยั่ว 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 ยั่ว
ดูครกกับสาก
ช่วงนี้กะสัปเหร่อบ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง กะปวดหัวไหม
มันขี้คร้าน
ค่อยปวดหัวปวดสมองนะ บ่แม่นหยังดอก เครียดอยู่ตอนนี้
ก็บอกเขาไปสิว่าขี้เกียจ
ขี้เกียจอะไรล่ะ
ขี้เกียจ
สิให้ถ่ายว่าจั่งใด อันเฮาเฮ็ดงานอยู่สิไปยืนถ่ายคลิปรถก็บ่แล้วเป็นจักเทื่อเลย
โอ้ย ก็เอาเวลาที่นั่งนั่นแหละพ่อใหญ่
เอานั่งตอนใดล่ะครับ นั่งแต่ยามมื้อแลงล่ะครับ กับยามกินข้าวล่ะครับ ก็ไปเบิ่ง
บ่เชื่อไปเบิ่งในคลิปไอ้ดมเด้อ ยังย่างไปวนๆ นั่งอีกละ ย่างวนนั่งอีกละ
นั่งอยู่ไส
นั่งอยู่เก้าอี้นั่น
นั่งน่ะเขาใส่ความคิดกูไปเล็งว่า เออ หม่องนี้ต้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ อันเจ้าของไปนั่งแดกแล้วก็มานั่งว่าเฮา หมาก็ว่าได้ดอก
ไม่มีใครนั่ง
นั่งบ่ได้ใส่ความคิดอีหยัง เฮ้ย
หนี
ไผก็เว้าได้ดอก เว้าแล้วก็ได้ด่าซ้ำเนาะ เอฟซี มันใสนัก
ใครด่าใคร
ก็พูดเมื่อกี้นี่ไง
ด่าใคร
นี่ ปวดหัวเว้ย นอนก็บ่หลับหลายคืนแล้ว เอฟซีเอ้ย
อันซองคือนอนไม่หลับจริงไหม
แค่โกนซื่อๆ นะฮะ นอนไม่ค่อยหลับหรอก โกนซื่อๆ
ใส่กะปิด้วยวะ
เอาร่วงอีกแล้วนะมึงเนาะ
เขาใส่น้ำตาล ทำไมมัน น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำตาล
ใส่ดิ น้ำเชื่อมผี สูตรผีบอก ใส่รสดีด้วย
ยำมาเลยว่าใส่รสดี
โอ้ย ไม่เห็นเหรอเขาใส่อันไอ้ยำอันนั้น สะผงนัวน่ะ
ผงนัวมันก็ผงอะไร
ผงวิเศษ ผงรสดีนี่ล่ะ เสียรสนะ
ใส่ ใส่ ใส่ไหม
เฮ็ดบ่เป็นละเถียงอีก
เขาบอกว่าใส่หลายแซ่บหลาย หอมเลยหอม มันต้องเปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ
บ่แซ่บจักอย่างกันวะ ทำไมหน้าใหญ่จังเลย ต้องไปถ่ายอยู่ไกลๆ อ่ะ
พูดจา หน้าเขาออกจะเล็กเรียว เพรียวผอม ใส่เยอะไหมเนี่ย
ใส่ลงไปอีก
โอ้ย เดี๋ยวค่อยชิมทีหลัง ค่อยใส่ใหม่ก็ได้เดี๋ยวอีกพอเอ้ย ใส่ก็ได้ให้มันขาวๆ สวยๆ นะ
หมดปัญญา เพราะว่าเธอไม่ขาวอยู่แล้ว
จะตีด้วยตะหลิว
เอาชิมก่อนดิใส่หัวมันด้วยดิ
มันจะไปหัวมันอะไรหัวมันอยู่ข้างใน
โอ้ยเบิ่งใส่เนี่ยเอาเหยาะเบิ่งอันเครื่องปรุงเพิ่นละบ่ว่าอันอย่างละกิโลวะนี่แหม่เบิ่งปรุงแหม่ FC แหม่ที่ใส่อย่างละซ้อนวะนี่โอ้ย เฮ็ดแปดเที่ยก็บ่แซ่บดอก
เอาใส่หลายอย่างมันบ่แซ่บ
โอ้ย
ก็ต้องใส่
ไปใส่เอียงอย่างละกระจัดกระเจ็ดโอ้ยเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดบ่เป็นนำดอกเฮ็ดแบบนี้ใส่เบิ่งตักใส่ซะละซ้อนเจ็ด เจ็ด
เอา สิใส่หลายปานใด
เฮ้ย
แต่คือบ่มาเฮ็ดบัก คัด เว้า
เฮ็ดแล้วก็ติเอ้ยบ่แซ่บ บ่แซ่บแต่กินจนเบิด
ไอ้กินเบิดเลย
ใส่น้ำปลาเทแม่นใส่เบิดขวดแล้วกู
เดี๋ยวเป็นไตเดี๋ยวเป็นไต
ไตมันตายโลดตายมื้ออื่นแฮ่งดีมันบ่ได้คิดหยังหลาย
เป็นคนหาเรื่องมาใส่ตัวเองเองแล้วจะมานั่งบ่นทำไมไม่เข้าใจ
หาเรื่องอะไร
ไม่มีใครเขาสนับสนุนหรอก
สนับสนุน
ตัวเองอยากได้เองแล้วจะมานั่งบ่นบ่น
เอาบ่ได้บ่นอีหยังเด้บ่ได้เว้าอีหยังเด้ล่ะ พูดอะไรเนี่ยพูดอะไรพูดอะไรมาเนี่ยเว้าเรื่องอยากได้เมียบ่โอ้ย
อีโต่งเนี่ยเอาบอ
ปะมื้ออื่นเลยยังดีนะ FC เนาะ
ไปว่าอยากได้ก็ไปเอาว่า
ไปเอาหยังบ่อยากไปเอาถ้าปะอีกสิบ่เอาเมียอีกตลอดชีวิตเลยครับสิไป อีหลีสิอยู่เป็นโสดๆนี่แหละ
ไปกินแต่เมียเขานะ
ไปเอาเมียเขาบ่ FC ถ้าปะรอบนี้สิเป็นโสดอีก10 ปี สิบ่ได้มีเมียนำเขาดอกนา เมียผู้ขาละเทิงฮ้ายเทิงจ่มโอ้ยบัดเมียเขานั้น <laughs> ช่างมาดีเอาได้
พี่ก็ไปเอาบ่ ไม่ได้ว่าเลยล่ะอยากได้ก็ไปเอา
เมียผู้ขาละเบิ่งหน้าอึ้งตึง เสียงขึ้นเที่ยหนึ่งว่าเป็นบั้งไฟแสน แตนแรงแตงแรงแตงทำไมมันมัวมัวเนี่ยเดี๋ยวเช็ดกล้องกันนะเออห่ามเอ้ย ว่ากล้องมั่ว กล้องบ่ได้เซ็ตเว้ย ฮ่า ขอโทษ FC หลายๆครับ เอาเทหมดเทหมด โอ้โหขาวเลยจั๊วเลยน้อง น้องเอ้ย ขาวเลยน้องขาวเลย แซ่บบ่น้องแซ่บบ่ โอ้โห อื้อหือ ก้อยอะไรครับก้อยกุ้งเหรอครับ
เอออยากกินก้อยกุ้งว่ะ
กูบอก
ต้องไปกินอยู่สนามช้าง
ไปกินหยังอยู่สนามมันไปกินก้อยกุ้งเขาไปกินอยู่น้ำห้วยน้ำซี่ตัวมันกระลวงนี่แหละไปกินอยู่สนามช้างมันสิมีดี
อ้าวไปไหนสิบะหมี่เมื่อไหร่จะไปกินอยู่สนามช้างล่ะ
คิดเห็นนะครับยามนี้ยามหยังล่ะครับยามน้ำหลากครับมันต้องยามลมว่อยๆกุ้งมันยังสิมี ช่วงนี้น้ำหลากเขาจะกินก้อยปลาขาวกันนะฮะ
อะไรมีเหมือนเดิม อยู่บ้านนะแม่ยังถ่ายรูปมาให้ดูเลย
ศรีสะเกษมันแรงหรือเปล่า
มันบริแรงน้ำท่วมด้วยกัน
บ้านนาเฮามีดิน สู้อย่างก็ <laughs> บ้านนาเฮา มีดิน สร้างแปลงหากิน บ่อืดบ่แซ่บซ้ำเป็นรสชาติแปลกๆเลยมัน
เผ็ดเผ็ด
โอ้ยก็เอาอันนั้นมาใส่ก่อนแล้วจังซิมโอ้ยย่าแม่เอ้ยมันขาดอีหยังก็จังใส่มึงที่ปรุงอยู่นี่มึงบ่แซ่บเป็นดอกแล้วก็ว่าโอ้ยเข้มแท้แม่นแล้วเข้มแท้เอาน้ำตาลมาใส่อีกบัดนี้ก็จะหวานแท้บัดนี้แนวบ่ทันได้ใส่อันนั้นเนาะบ่ฮู้ดอก
เงียบๆเนี่ยสู
ไหนว่าจะใส่น้ำมันด้วยเมื่อกี้
ใช่ของมันมีน้ำลายหรอ บอกเลยเป็นตะปูหวย
เอ้า ต้องหันบ่อยเฮาเว้าไปถ่ายคลิป
นี่ใครอยากได้นี่เอาไปนี่เอาไปปัวนำ
ไปถ่ายคลิปบ่อยเฮาเว้าบัดเฮาเว้าว่าเฮาเว้าหลาย
ให้เว้านะเว้าอย่างอื่นมันเป็นเว้า เมื่อย
บ่แม่นดอก ห้ามนี่ ผีบ้า ได้เมียก็ได้เมียผีบ้า FC เอ้ย
ถือมีเป็นโตแล้ว
ไอ้หยังบอกกับ FC ว่าได้บอกกับเธอได้ล่ะ
บอกมันย่ำหน่อยๆมันขึ้นหลายแต่บัดที่
มึงฮู้จักวุ้นเส้นมันอืดบ่อีหลวงมึงสิกินเบิดติยำบ่แม่นได้กิน8คนพุ่นเบิ่ง โอ้ย
แต่ว่าหันมามันน้อยว่า
หมูยอน่ะคือบ่ใส่หลายๆวุ้นเส้นเขาใส่น้อยๆโอ้ย
บ่มักวุ้นเส้นบ่ได้มักหมูยอแล้วยังว่าย่ำวุ้นเส้นย่ำวุ้นเส้น
เดี๋ยวเฮากินหมูยอเธอบ่ต้องกินเด้อ
บ่ได้กินน้ำเลย
ชิมซื่อๆดอกจักถ้วยน้อยนึงนะ
กินก็บ่กินมันบอกเลยตัว แต่บ่กิน
จางก็บ่แซ่บถ้าบ่ค่อยได้ปรุงทีหลังถ้าเบิ่งเด้อ FC
ถ้าอันนี้บ่แซ่บนะยำมื้อนั้นแล้วเลย
ยำมื้อใด
มื้อนั้นยำเป็นหม้อๆเลือยำเป็นหม้อกันเหลือเป็นหม้อคิดเบิ่ง
มื้อใด เรียนเนาะบ่มีคนได้กินเทให้หมาเบิ่งถ้าหมาบ่กิน
กับแม่นก็จะบ่แซ่บไง ดูหน้าคนยำก็รู้แล้ว
โอ้โห ระดับฝีมือในตำนาน บัดเทให้หมาหมาคือบ่เห็นตีพอคำเอา
มันบ่กินมันสิไปตี
เว้ยกูบ่เห็นมันกินแต่หัวหอมกับอัน
มีแต่หมูแล้ว
มะเขือเทศ
หมูนี่สวกเอาสวก
บ่เห็นมันติ ว่าบ่แซ่บบ่แซ่บคนนี่นะมันเว้าดุหมู่มนุษย์นี่ขี้เหม็นปากเป็นนี่เว้า
มึงด่าเจ้าของ
แม่นเบิดล่ะผู้ใดเป็นมนุษย์เฮาก็เป็นเด้อ
ด่าตัวเองก็เป็น อยากจะบอกว่าวุ้นเส้นกับบริษัทเด้อ
สมองอีกแล้ว มันสิบ่ได้สาวคือสาวหลอกนี่บ่
เอาก็อยากได้ให้มันยาวๆแบบ อ่ะคือบ่มีหนังแบบนี้
แน่ ก็น่ามันโอ้ย เมียข่อยนี่มัน เอา ถ้าบ่ปรุงเพิ่มให้เตะ เอา
มันเผ็ด พี่ว่ามันเผ็ด
กะเผ็ดแล้ว บักพริกแหละ อีพ่อขนใส่ ขนใส่
ก็ชอบ
มันขาดอะไรบอกมาสิ
ไม่ขาดอะไร มันอร่อยแล้ว แต่ว่ามันเผ็ดนิด
ใส่น้ำตาลไปอีกนิดนึง รสดีอีกนิดนึง
พอไหม นิดนึง มันสิหวานโพดบ่ นี่น้ำตาลมันก็สิบ่ละลายเด้บัดทีนี้
เอาไปต้มอีกวะ
ฉันละเมื่อยจริงๆ เลย
เอาไปคั่ว เอาไปคั่ว
บอกแล้วว่าให้ปรุงก่อนแล้วค่อยใส่วุ้นเส้นใส่อันนี้
แล้วคุณแม่จะรู้รสเหรอครับ แล้วคุณแม่ไม่ได้มืออาชีพที่จะได้ขายทุกวันเลย เออ ปรุงประมาณนี้มาใส่อย่างนี้ มันบ่ละลาย มันก็ไปค้างน้ำใหม่ ก็ไปลวกใหม่ติ คันว่าซั่น
เพื่อ
ก็อย่าให้มันละลายไง
เพื่อ
เอาโง่อีกแล้ว โอ้ บ่อะไรทางนั้นสิ บ่ได้ อดเตะเมียบ่ได้ครับ เดี๋ยวส่ำนี้แหละ FC <laughs> ขอบคุณ FC หลายๆ ครับ สำบายดีทุกคนทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ